สวัสดีค่ะ พบกับรายการเปิดมุมคิด SME Plus กับดิฉันบัณฑิตาสมานมิตรค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงแรกของรายการ IDDD จากเว็บไซต์ YouTube นำมาบอกคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ เริ่มกันที่ไอเดียแรกนะคะ ใครที่เบื่อห้องเก่าๆแล้ว วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาตกแต่งห้องใหม่ ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ส่วนไอเดียที่2นะคะ ใครที่ชื่นชอบแต่งรถ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาแลบล้อแม็กกันค่ะ ง่ายมากทำได้ด้วยตัวเอง อย่าลืมเอากลับไปทำกันถ้าหากได้ชมกันแล้วนะคะ ช่วงที่ 2 ของรายการจะพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจ SME PC Cabin ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเจ้า Cabin คืออะไร ไปหาคำตอบได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
สมจิตบุญลิขิตชีวะนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท PC Steel Pole and Cabin จำกัด เราเป็นบริษัทที่ผลิตตู้ สำเร็จรูปเคลื่อนที่ห้องอเนกประสงค์นะคะ ไว้ใช้สำหรับที่อยู่อาศัย หรือทำธุรกิจที่จำเป็นที่จะต้องใช้ความรวดเร็ว เราได้แนวคิดมาจาก Modular House ของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบ้านน็อกดาวน์ซึ่งถ้าหากคนที่เคยเห็นบ้านเหล่านั้นก็จะเห็นในลักษณะบ้านสองชั้นหรือบ้านชั้นเดียว กระทัดรัดไม่ใหญ่มาก เพราะญี่ปุ่นจะต้องอยู่กับภาวะแผ่นดินไหวอยู่สม่ำเสมอ ก็เลยคิดพัฒนาจาก Modular House ของญี่ปุ่นขึ้นมา แล้วก็ให้มี เขาเรียกว่า Architect การออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมและก็ตรงใจคนไทยมากขึ้น โดยที่จะเพิ่มสีสัน เหล็กเป็น วัตถุดิบชนิดเดียวในโลก ที่สามารถที่จะเอาไปต้มหลอมละลาย กลับมาสร้างเป็นเหล็กชิ้นใหม่ได้นะคะ ไม่เหมือนไม้ ไม่เหมือนกระเบื้อง นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการอยู่อาศัยในโลกปัจจุบัน ธุรกิจนี้เราก่อตั้งขึ้นเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะเซตโรงงาน 1 ปี แล้วก็เริ่มทำการขายเมื่อปีที่แล้ว ผลการตอบรับของคนไทยนะคะ ดีมากนะคะ คนไทยชอบเดี๋ยวนี้นะคะ รุ่นใหม่ชอบความสะดวกสบาย PC Cabin เรามีลักษณะเป็นพื้นที่ มาตรฐานนะคะ3 คูณ 6 เมตรสำหรับ 1 ยูนิต แต่ว่าเราจอยต่อกันได้ ลูกค้าเราส่วนใหญ่นะคะ ก็เอาไปใช้เป็นสำนักงานเคลื่อนที่สำนักงานชั่วคราวนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ซึ่งร้านอาหารปลาพื้นบ้านก็ใช้ PC Cabin ถึง 10 ยูนิต ต่อกันเป็นโครงสร้างใหญ่นะคะ ก็เปิดร้านอาหารได้ในพื้นที่ถึง 180 ตารางเมตร แล้วก็ตอบรับลูกค้าได้อย่างดี เพราะว่าเป็นความแปลกใหม่ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่เมื่อสนใจ PC Cabin นะคะ ก็จะสอบถามเข้ามาว่า มีขนาดอะไร แล้วก็โครงสร้างเป็นอย่างไร ซึ่งเราก็มีโครงสร้าง2แบบนะคะ แบบหนึ่งคือประกอบสำเร็จรูปจากโรงงานนะคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือไปประกอบที่นอกพื้นที่ที่พื้นที่ของลูกค้านะคะ ระยะเวลาที่โรงงานจะ ประกอบให้ เหมือนกับรถยนต์นะคะ คือประกอบสำเร็จรูปจากโรงงานเลย ไม่ต้องไปใช้เวลาที่พื้นที่นะคะ ใน process ถ้าเป็น1ตู้ standard เนี่ย process ไม่เกิน 10 วันก็ได้อยู่บ้านแล้วค่ะ ธุรกิจเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นอุตสาหกรรมประเภทหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ใช้แรงงานแบบรับเหมาก่อสร้างนะคะ จำเป็นที่จะต้องใช้เงินทุนเยอะ นะคะ แม้ว่าตอนเริ่มต้นนั้นน่ะเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นโครงการใหญ่ แต่ณเวลานี้ก็ลงทุนไปเป็นร้อยล้านแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นโรงงานที่เราจะต้องทำให้ได้มาตรฐาน เรามีนโยบายที่จะผลิตสินค้าชั้นดีนะคะ คุณภาพจะต้องดีทุกอย่างถึงส่งถึงมือลูกค้า แล้วเรากำลังเตรียมการที่จะ จัดทำมาตรฐาน ISO เพื่อที่จะให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าทุกขั้นตอนของการผลิตเรามีมาตรฐานและก็ควบคุมระบบการจัดการที่ถูกต้อง สินค้าไปตั้งที่บ้านท่านแล้ว เกิดน้ำท่วม เอ๊ะ จะทำอย่างไร ถ้าบ้านของท่านที่ปลูกสร้างโครงสร้างลงเสาเข็มก็ย้ายหนีไม่ได้นะคะ แต่ PC Cabin ของเรายินดีไปย้ายบ้านให้ท่านค่ะ อำเภอบางปะอินสายเอเชียก็จะมีสาขาหนึ่งนะคะสำหรับสายเหนือ สายใต้ก็จะมีเส้น พระรามสองก็มีโชว์รูมอยู่ที่เส้นพระรามสองตรงช่วงมหาชัยต่อกับแม่กลองนะคะ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ส่วนสำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ 62 นะคะสำนักงานใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ call center สำหรับรับแจ้งปัญหานะคะ แล้วยังมีอีกสาขาหนึ่งซึ่งกำลังจะขยายสาขาบางบัวทองด้วยนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าทิศตะวันตกก็จะไปขยายสาขาที่ด้านนั้นด้วย ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบความทันสมัยรวดเร็วแล้วก็ประหยัดงบประมาณนะคะ พิจารณา PC Cabin สักนิดหนึ่งนะคะ เรายินดีที่จะให้คำแนะนำได้ที่เว็บไซต์ pccabin.com นะคะ หรือโทรศัพท์สำนักงานใหญ่ 02 748 9616 ถึง 8 นะคะ ยินดีรับใช้ค่ะ